เหตุเกิดเป็นข่าว ดูMAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
ไปกันต่อนะคะกับซีรีส์นี้เลย Dare to Love
อ่ะ
นะคะยิ่งดราม่าเนี่ยคุณผู้ชมขายิ่งเรตติ้งปังมากๆเลยดราม่าอะไรก็คือมันมีข้อมูลมาเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดการแบบเป็นทนายการพิพาก่ษาอะไรต่างๆ
โอ้ ใช
คือรายละเอียดลงลึกเลย แต่ต้องบอกว่าสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราได้มีการซื้อลิขสิทธิ์มาจากเกาหลีเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรต่างๆ
อืม
ถ้ามาปรับใช้กับประเทศไทยมันก็จะมีนิดนึงแหละ แต่ทีนี้ถ้ามองเกี่ยวกับเรื่องของการเดินเรื่องไปเนี่ยก็จะมองเป็นทางด้านคุณนางเอกอย่างคุณเบลล่าเนี่ยเขาออกมาแล้วนะคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าใกล้ที่จะแบบว่าโค้งสุดท้ายเต็มที่แล้วนะกับ
จ้ะ ค่ะ
กฎนักกฎหมายคนสวยนะคะ
ค่ะ
ที่มันจะมีความพลิกอะไรนิดนึงแหละคุณผู้ชมสุดท้ายมีการ spoil นะคะให้แบบเป็นน้ำจิ้มจิ้มไว้ยังไงคุณผู้ชมเนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียวแล้วก็ครั้งนี้นะคะ
อืม
เป็นการทำการบ้านที่ยากที่สุดเยอะที่สุดของสาวเบลล่าที่บอกแบบนั้น
อืม
เพราะอะไรบทเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ามันเป็น
ค่ะ
long scene คือมันจะค่อนข้างยาว
อืม
เป็นซีนใหญ่ๆ แต่เบลล่าทำได้ดีมากๆนะคะรวมไปถึงต้อง
จริง
แสดงร่วมกับคุณอู๋พี่อู๋ธนากรก็ถือว่าเป็นนักแสดงผู้ใหญ่คนหนึ่งเหมือนกันนะ
ค่ะ
คะ ก็ต้องหูฟาดฟันบทบาทกันอย่างน่าดูเลย แล้วก็กับความน่ารักนะคะ กับหนุ่มกองทัพพีคก็จะเห็นแหละว่าค่อนข้างที่จะเป็นที่หลายๆ
ค่ะ
คนฟินจิ้นกันไปเต็มที่เลยทีเดียวเนาะแต่สุดท้ายแล้วคุณเบลล่าเขาบอกว่าอยากให้ทุกคนติดตามนะคะ
อ่า ค่ะ
ในเรื่องนี้เนี่ยจะเห็นถึงความตั้งใจของอาชีพทนายมากๆ
ถูก
คือทำให้เห็นนะคะถึงความเป็นทนายแล้วก็แต่ละคดีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องทำงานเยอะมากจริงๆนะคะทำงานหนักแล้วก็กระบวนการแต่ละอย่างของอาชีพทนายเนี่ยมันเป็นยังไงก็ลองไปศึกษากันได้ดูเนาะ
ใช่ค่ะ อื ม
รวมไปถึงความละเอียดต่างๆ ที่ยิ่งพอมีแบบคนติคนทักมา
อืม
ก็ต้องยิ่งทำการบ้านมากยิ่งขึ้น
ใช
นะก็เลยบอกว่าโหยอมรับเลยนะคุณเบลบอกอาชีพนี้
่
เป็นอาชีพที่น่านับถือมากๆ
ค่ะ
เป็นอาชีพที่ภาคภูมิใจแทนที่ทนายทุกคนเลยนะคะ
อืม
รวมถึงบอกว่ายอมรับว่ามันหินนะ มันยากมาก แต่ก็พยายามทำให้เต็มที่นะ แล้วก็ เห็นการตอบรับจากแฟนๆละครเรื่องนี้ก็หายเหนื่อยนะ แต่ยังไงก็ตามห้ามพลาดค่ะ สนุกโค้งสุดท้าย 3 ตอนสุดท้ายกับละครเรื่องนี้ Dare to Love ด้วยละกันทุกวันพุธพฤหัสเนาะ เวลาประมาณ
อืม
2 ทุ่มครึ่งนะคะ ทางช่อง 3 นั่นเอง
ติดตามด้วยสวย
สวยเนาะเป็นทนายที่สวยมากเลยนะ
น่ารักเรื่องนี้ก็จะมีหลากหลายมุมคุณผู้ชมค่ะนอกจากเรื่องราวของความรู้ทางด้านทนายทางด้านกฎหมายแล้วคุณก็จะได้รับความแบบสนุกคืออรรถรสก็คือความโรแมนติกระหว่าง ผู้พระนางนะคะเพราะฉะนั้นก็นะมองหลายๆมุมซึ่งก่อนที่คือต้องบอกว่าหลังจากที่มีดราม่าคือทางผู้จัดอย่างคุณต้นเนี่ยเขาก็ไปพบแล้วนะคะสำหรับไม่ว่าจะเป็นผู้พิพากษาก็มีการพูดคุยเขาบอกอุ้ยน้อมรับคำติทุกอย่างเลยเขาจะได้ไปปรับใช้กับเรื่องหน้า
ค่ะ อืม
แต่เรื่องนี้น่าจะไม่ทันแล้วแต่ว่าก็แค่แบบว่าอาจจะขึ้นแบบซับ หลังจากจบ EP แต่ละ EP ว่าแบบเป็นทุกอย่างเนี่ยเป็นละครเป็นตัวละครสมมุติที่สร้างขึ้นมาอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นการเรียนรู้นะคะแบบใหม่เพราะว่าคือเซนซิทีฟจริงๆเรื่องของกฎหมายนะอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยแล้วกันนะคะอ่ะนำมาฝากกันคุณผู้ชม
ค่ะ อืม ค่ะ